อยู่หากินกันยังไง โอ้โหกุ้งล้วนๆเลย นี่นะคะท่านผู้ชม สุนะคะ
Bass in your face. What the hell is going on down there?
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กับป้าสุนะคะ ป้าสุกำลังจะลุยน้ำไปหาพี่เขานะคะ นู่นไกลๆนู่น นะคะ พี่เขากำลัง ยกยอ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน มีทั้งกุ้งทั้งเคยนะ มีทั้งปู
ไม่มีเคย
โอ้ไม่มีเคย อันนี้กุ้งล้วนๆเลย ไม่ใช่เคย ผิดปอก ปอกผิดโอ้ย
ก็เหมือนกันแต่มันไม่ได้เคยมันติดกุ้ง
โอ้ ถ้าไม่ได้เคย คือเรื่องของเรื่องคือจะใสเคยนะคะ แต่ว่า เคยไม่ขึ้นนะคะ แต่ว่าได้กุ้ง พี่โชว์หน่อยสิคะ อุ้ยมีปลาลิ้นหมาด้วย ใช่ไหมคะพี่ นี่นะคะท่านผู้ชม กุ้งทั้งนั้นเลย ว้าว กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้เคยก็ได้กุ้ง
คือว่าคือว่าถ้าไม่ได้เคยก็ได้กุ้งโอ้ยปลาปลาพี่จะปลาให้ดูมากเลย เดี๋ยวมันหนีไง ถ้าหนูจับอะเดี๋ยวมันโดดหนี นี่ปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาลิ้นหมา
แล้วตัวใหญ่เนี่ย
ปลาลิ้นหมาแล้วกัน หมาก้า
อ๋อ นี่นะคะ
ไม่ได้เคยเลยวันนี้
เหรอ
เหลือตัวเดียว
เนี่ย โอเค โอเค ขอบคุณมากค่ะ
สามตัวเดียว
นี่ไง
มาสองคนจะได้เยอะ
นี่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 กุ้งกุลาตัวใหญ่มาก กุ้งกุลาดำนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ก็เอาให้ดูนะ คือว่าเอาออกมาจากไอ้นี่ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะโดดหนีนะคะ
ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะโดดหนี
เดี๋ยวนะ นี่นะคะ ตัวใหญ่มาก ว้าวว้าวว้าวขอบคุณมากค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปดู พี่สองคนนั้นข้างหลังนะคะ
ปูม่า
วู้ นี่ นี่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  ได้ปูเต็มเลยนะคะ ข้างในนี้จะเป็นน้องปูนะคะ นี่
เขาเรียกปูม่านี่
ปูม้านะคะ
ต้องพายข้างบน
นี่นะคะ ก็เป็นการหาอยู่หากินของชาวบ้านปากน้ำประแสเรานะคะ
อืม
นี่นะคะ
ปูม่า
เอ๊ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ นี่ค่ะจะเป็นบรรยากาศรอบๆเนี่ยออกมาไกลมากเลยนะคะ
คนสองคนไม่รู้ได้เคยว่า
นู่นเห็นไกลๆนู่นเขากำลังหาหอยหลอดกันเต็มเลยนะคะ หอยหลอดก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าสุจะเดินไปหาพี่สองคนนั้นนะคะ นี่ค่ะ ป้าสุก็มาถึงพี่เขาแล้วนะคะ พี่เขาเก็บยอแล้วนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่าพี่เขาได้อะไรมาบ้าง โอ้ย เดินในน้ำเหนื่อยนะคะท่านผู้ชม โอ้โห นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ได้อะไรกันบ้างคะ นี่โอ้โห ท่านผู้ชม เต็มเลยนะคะ หุย นี่นะคะทั้งปลาทั้งกุ้ง ว้าย โอ้เดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดด นี่นะคะ นี่นะคะ พี่เขากำลังจะกลับนะคะ เดี๋ยวป้าสุขออนุญาตขอดูหน่อย โอ้โห ปลา อันนี้เป็นปลาลิ้นหมานะคะท่านผู้ชม จับโชว์หน่อยสิครับพี่ กุ้งตัวใหญ่มาก ท่านผู้ชม พี่จะ ไปขึ้นบกกันก่อนก็ได้ไหม กุ้งกุลาดำตัวใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขอพี่เขาดูนะคะ พี่เขากำลังจะขึ้นนะ ไปค่ะ คือพี่เขามาซ้อนเคยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เคยก็จะได้กุ้งหอยปูปลาแทนนะคะ คือลงมาไม่มีฟาว ตะกี้ป้าสุเห็นกุ้ง กุลาดำพี่ผู้หญิงเขาตัวใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม ตัวเกือบสองคืบ โห นี่มากันตั้งแต่กี่โมงครับพี่ ก็จะเป็นการหาอยู่หากินของชาวบ้านปากน้ำประแสนะคะ เป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน วิถีชุมชน หาของทะเล หาจับสัตว์น้ำนะ ไปค่ะ พี่เขาไปไกลนู่นละ เดี๋ยวป้าสุจะเดินตามไปดูนะคะ ว่าพี่เขา ได้เยอะไหม ไปค่ะ นี่นะคะ ที่พี่เขาได้ แล้วพี่ผู้หญิงกำลังพักทานน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่เขาดู
ชี้ได้เลยชี้ได้เลย
โอ้ปู
ปลาเปเป็น ปลาลิ้นหมา ปลาลิ้นหมาปลา โอ้ ปลากระเบน ปลาเขาเอิ้นปลาปั้นละ มันเขาเอิ้นปลาปั้น อันนี้เป็นปลาทะเลครับบ้านเขาเป็นปลาปัด ปลาโอ้ปลาลิ้นหมา ปลาลิ้นหมา ปลาลิ้นหมามันหอย ปลาลิ้นหมาทอดแซ่บเลยปลาลิ้น
ก่อน แล้วช่วงไหนเคยเข้า อ๋อสองสามวันนะ กันแหละทีนี้ ได้กันคนละอย่างก็เลยเดี๋ยว ได้พี่ ได้เยอะได้เยอะ นี่นะคะ คัดปลาลิ้นหมาใส่ตะกร้าได้ไหมคะพี่ คือจะเอา เดี๋ยว หนูไม่ถนัดมือถือกล้องมือหนึ่ง ระบบนิเวศ ความเป็นอยู่ แค่ขยันนะคะท่านผู้ชม อันนี้นะคะก็เป็น ปลาลิ้นหมาที่พี่เขาได้มานะคะได้มาเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชม
อุ้ยว้าว
นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆก็มีนะคะปูก็มีนะคะเนี่ย เฉพาะแค่ปลาลิ้นหมานี่ ป้าสุว่าน่าจะเกินสองโลนะคะท่านผู้ชม อันนั้นเป็นปลาลิ้นหมาเลยคะตัวลายๆ
ไหนอะ
นะคะ
นี่
นี่นี่
เนี่ยอันนี้ช่างเหยียบ
อ๋อช้างเหยียบนะคะ นี่นะคะเคยเห็นกันไหมคะท่านผู้ชม
ปลาตาเดียว
อ๋อปลาตาเดียวนะคะ เขาจะแตกต่างกับปลาลิ้นหมานะคะแต่น่าจะจัดอยู่ในกลุ่มของ
ปลาหมาสองตานะเนี่ยตาเดียว
เดียวกัน ปลาลิ้นหมาจะมีสองตา ช้างเหยียบมีตาเดียว <laughs> แต่ตัวจะแบนๆเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเยอะมากเลยนะคะ โอ้ นี่ นี่นี่นี่ นี่นะคะ คือเป็นการใส่เคยของชาวบ้านในชุมชนนะคะถ้าวันไหนเคยไม่เข้าก็ ค่าเหนื่อยเราก็จะเป็น ปลากุ้งหอยนะคะ เป็นค่าเหนื่อยเรานะคะเดี๋ยว คือเรากะไม่ได้นะคะว่าเคยจะเข้าหรือไม่เข้า นี่ก็เป็นค่าเหนื่อยพี่เขานะคะ แต่คุ้มมากเลยค่ะ เพราะอะไรวะมีทั้งปูทั้งกุ้งทั้งปลาและป้าสุเห็นกุ้งตัวใหญ่มากเดี๋ยวจะขอพี่เขาดูกุ้ง แค่กุ้งกุลาดำตัวเดียวคุ้มมาก ไหนครับพี่ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะเอากุ้งโชว์ให้ดูนะเป็นกุ้งกุลาดำธรรมชาตินะคะ ท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ ว้าว เห็นไหมคะท่านผู้ชม ตัวใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะคะนี่ เกินคืบประสุนะคะ โอ้ เป็นค่าเหนื่อยพี่เขานะคะ